ค่ะวันนี้น้องเฟิร์นมาเที่ยวทุ่งดอกไม้ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้น้องใบเฟิร์นมาเที่ยวงานเกษตรม.อุบลนะครับ วันนี้บรรยากาศแดดไม่ร้อนนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับ ตรงนู้นมีน้องม้านะครับ นี่อยู่ด้านหลังใบเฟิร์นนะครับ ตัวเบ้อเร่อเลย อย่างเท่เลยนะครับ ตัวนั้นนี่ มองหาใบเฟิร์นหน่อยใบเฟิร์นบอกว่าไม่รู้จักกันนะเราใช่ไหมน้องใบเฟิร์นสวยไหมลูก
ไหน
โอ้นี่ครับบรรยากาศทุ่งดอกไม้นะครับ จะให้ดูรอบๆนะครับ นี่อย่างสวยงามนะครับ บรรยากาศ งานเกษตรม.อุบลนะครับ วันนี้เป็นไงน้องเฟิร์นสวยไหมดอกไม้ ไปเดินตามแม่ไปลูก เดี๋ยวเพชรเดินตามถ่ายไปเลยค่ะ นี่ ให้ดูบรรยากาศนะครับ น้องเฟิร์นมางานเกษตรม.อุบลเดี๋ยวเราจะไปดู ทุ่งทานตะวันกันตรงนู้นนะครับ คนเยอะมากเลย นี่เดี๋ยวน้องเฟิร์นจะพาเพื่อนไปนะครับ นี่น้องเฟิร์นลุยป่าดอกไม้ มาดูกันว่าน้องเฟิร์นจะออกมาได้หรือเปล่า ออกมาได้ไหมคะ ยังไม่เห็นหน้าน้องเฟิร์นเลยครับ ยังอยู่ในป่าเลย โอ้ นี่ครับดงดอกไม้ดงดอกไม้ มาแอบดูน้องเฟิร์นกันครับ ว่าจะออกมาได้หรือเปล่านี่ <laughs> มาแอบดูกันครับ โอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องเฟิร์นเข้าดง <laughs> ให้สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นไงความรู้สึกเข้าป่า <laughs> ไปต่อกันเลย นี่ตอนนี้น้องเฟิร์นกำลังออกมาจากทุ่งดอกไม้นะครับ นี่ เดินมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ระวังนะพื้นไม่ขรุขระนะคะ เป็นไงคะ
สนุกค่ะ
สวยไหมลูก
สวย
นี่สวยมากเลยนะครับ ทุ่งดอกไม้
นี่ทุ่งดอกไม้อีกอันหนึ่งอยู่
เหรอ ไหนอะลูก นู่นน้องเฟิร์นว่าทุ่งดอกไม้ตรงนู้นเป็นทุ่งทานตะวันนะครับ
และอีกอันหนึ่ง
นี่ เดี๋ยวน้องเฟิร์นจะพาไปดูกันใช่ไหมคะ ไปกันเลย นี่ครับตอนนี้น้องเฟิร์นเดินมาถึง ทุ่งทานตะวันทานตะวันนี่เพื่อนๆสวยมากเลย นี่น้องเฟิร์นมาแล้ว นี่ น้องเฟิร์นอยู่ นี่ครับ บริเวณทุ่งทานตะวัน เดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาน้องใบเฟิร์นกันครับ เดี๋ยวมาดูดอกนี้สวยมากครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆน้องใบเฟิร์นดูนี่ เป็นไงเป็นไงสวยจังเลยนี่แต่ละดอก ว้าว ระวังผึ้งต่อยนะคะ สวยไหมคะ นี่ให้เพื่อนๆดูจะมีแมลงมากินเกสรนี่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  โอ้ มากินเกสรดอกไม้ นี่มันก็จะผสมเกสรแล้วก็จะเป็นเมล็ดนะลูก สวยไหม ไปเดินไปฝั่งนู้นลูกดอกไม้สี ชมพูไปเลยค่ะ นี่ตามน้องใบเฟิร์นไปเลย นี่ไปตามน้องใบเฟิร์นมาแล้ว เฮ้ยมันกินเกสรอยู่นี่ไงนี่ไงกินเกสร
นี่ไง
นี่ครับมากินเกสรดอกไม้ อะไร
นี่เล็กมัน
โอ้เป็นเมล็ดแล้วมันแก่แล้ว เป็นเมล็ดแล้วครับ โอ้มันแก่แล้ว
หน้างอมันใบเฟิร์นเลย
คอหักแล้วไปทุ่งดอกไม้กันค่ะ ไปน้องเฟิร์นไปทุ่งดอกไม้ค่ะ ไปเลย นี่
ว้าว
ว้าว
นี่เหมือนในความฝันเลย
เหมือนในความฝันเลยน้องเฟิร์นบอกเหมือนในความฝันเลย นี่สวยมากนะครับทุ่งดอกไม้ เนี่ยเป็นไงสวยไหมคะ โอ้ ไหนแล้วน้องเฟิร์นอยู่ไหนแล้ว ตามน้องเฟิร์นไปครับ เห็นแต่ตูด เอาน้องเฟิร์นไปไหนแล้ว เอาหาน้องเฟิร์นไม่เยอะยังไงเจอแล้วครับเจอแล้ว นี่
เขาวงกตดอกไม้
โอ้อยู่ในดงดอกไม้
ไม้
เหรอ
เขาวงกตดอกไม้
นี่ไงน้องเฟิร์นมาแล้วว้าว แม่เอาน้องเฟิร์นมาปล่อยนะครับเราก็จะให้เล่นซ่อนแอบกับน้องเฟิร์นตรงนี้ น้องเฟิร์นเล่นซ่อนแอบเพราะก็จะหายตัวไปนะน้องเฟิร์นหาไม่เจอแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านนะครับ โอเคไหมถ้าหาพ่อไม่เจอก็ไม่ได้กลับบ้าน ตรงนู้นมีม้าลูกไปขี่ม้ากันปะไปดูม้า
ขี่ม้า
ใช่ใช่ใช่ นี่น้องเฟิร์นมาดูน้ำพุโอ้โหไปตรงนู้นนะตรงกลางค่ะตรงกลางลูกมาตรงนี้ก็ได้น้องเฟิร์น น้องเฟิร์นตรงนี้ลูก นี่
ดังเอ๊ะดังเอ๊ะดัง
มาถ่ายรูปตรงกลางหน่อยเร็ว
ปากกาเสีย
เหรอ น้องเฟิร์นจะไปขี่ม้านะครับม้าว่างไหมเนาะ นี่ นี่ไงม้า นี่น้องเฟิร์นขึ้นม้าไปแล้วครับม้าสีขาว นี่ จับดีๆนะครับน้องเฟิร์น นี่มาเพชรตามน้องเฟิร์นมานะครับ <laughs> บ๊ายบายลูก นี่น้องเฟิร์นขี่ม้าสีขาวด้วยครับผมพูดอะไรหน่อย <laughs> น่ากลัวไหมคะ
ไปกันเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวเพชรตามไปดู นี่ นี่น้องเฟิร์นขี่ม้าขาวเลยนะครับ พระเอกขี่ม้าขาวไม่ใช่นะครับน้องเฟิร์น เดี๋ยวน้องเฟิร์นขี่เองนะครับผม นี่ไปแล้ว อ้าวมีเสียงม้าด้วยครับมีเสียงม้าด้วย นี่ไปแล้ว นี่น้องเฟิร์นขี่ม้าขาวมานะครับ นี่จะเข้าทุ่งทานตะวันแล้ว นี่เข้านี่เลยครับ นี่น้องเฟิร์นขี่ม้าขาวมาแล้วครับผม นี่พี่เขาพาน้องเฟิร์นขี่ม้านะครับ นี่ ทำหน้าสนุกหน่อยค่ะนี่ไปเลยค่ะ โอ้ เป็นไงลูก ยิ้มอย่างเดียวครับผมไม่พูดไม่จา <laughs> ไปเลย แดดเริ่มมาแล้วครับผม ไปแล้วป้าเพชรจะรอตรงนี้นะครับป้าเพชรขี้เกียจเดินตามนะครับเหนื่อยแล้ว <laughs> ไปแล้วน้องเฟิร์นไปนู่นเลยครับผม โอ้มาวิ่งแล้วครับทีนี้นี่โอ้อย่างเร็วเลยครับ นี่ไปแล้วไปแล้ว โอ้ นี่วิ่งอย่างเร็วเลย นี่น้องเฟิร์นกลับมาแล้วครับรอบที่สอง วิ่งมาเลย กอบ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 มาแล้วครับผมนี่ สวมไปดูหน้าของเฟิร์นครับ นี่ เวนเดย์ขี่ม้านะครับ เวนเดย์ขี่ม้า ผู้ใหญ่ก็ขี่ได้นะครับนี่ ผู้ใหญ่ก็ขี่ได้เด็กก็ขี่ได้ครับผม ไปแล้ว
บายจับดีๆนะ
รอบสุดท้ายนะครับมาดูน้องเฟิร์นนะครับ นี่ ไปนู่นแล้ว นี่วิ่งมาอีกแล้วน้องเฟิร์นวิ่งมาอีกแล้ว กอบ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 จับดีๆจับดีๆ
อย่างมานานนะนี่จังไหนล่ะ นี่ไงแฟนนี่ไงแฟนนี่ไงแฟน
นี่คลิปนี้พี่แฟรงก์ก็มาด้วยนะครับ คลิปสุดท้ายพี่แฟรงค์เล่นสเก็ตบอร์ดกับน้องเฟิร์น <laughs> ซื้ออะไรเหรอ นี่น้องเฟิร์นซื้อต้นสตรอเบอรี่ไปไว้บ้านนะครับนี่ ซื้อมาแล้วซื้อผลไปแล้วเราจะเอาต้นมาสตรอเบอรี่กลับบ้านไปด้วย นี่น้องเฟิร์นได้นกนะครับวันนี้
แก้วอยู่แล้วไง
สีฟ้ากับสีเขียวนะครับน้องเฟิร์นเรียก นี่
วิจิกันนะจิกัน
นี่น้องเฟิร์นได้นกแล้วครับผม สีเขียวกับสีฟ้า
จีกัน
ชอบไหมชอบไหมน้องเฟิร์น โอเคเอากลับบ้านด้วยถ้างั้น นี่น้องเฟิร์นได้กลับบ้าน2ตัวเลยครับนี่เอากลับบ้านด้วยนะคะโอเคไหมนี่น้องเฟิร์นได้สัตว์เลี้ยงแล้ว นี่ ได้สัตว์
แก้มันหนังมันดีเลย
เหรอ นี่ไง กลับบ้านกันน้องเฟิร์นนะโอเคไหมโอเคค่ะ น้องเฟิร์นเดินทางมาถึง เขาเรียกอะไรนะครับต้นนี้ โอ้ยน่ากินมากเลยน้องเฟิร์น ยาวมากนะครับ
โอ้นี่ยาวใหญ่
นี่ เหมือนกับอยู่ในหนังอวตารเลย <laughs> ใช่ไหมน้องเฟิร์น เหมือนอยู่ในหนังอวตารเลยใช่ไหม แบบนี้นี่เหมือนกันเลยนะครับ นี่ โอ้ เอาไปไปเพื่อนหน่อยลูก วันนี้น้องเฟิร์นพามาเที่ยวงานเกษตรม.อุบลนะครับ น้องเฟิร์นก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้ไปดูฟักทองใหญ่ไปดูฟักทองใหญ่ก่อนก็ได้ไป ไปดูฟักทองใหญ่ก่อน
ไปเลยลูกแม่ขออยู่ตรงนี้
ไปดูฟักทองใหญ่ไปดูฟักทองใหญ่ไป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  ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ย ใช่ไหมน่ะไปดูไปดูด้านหน้า โอ้ เหมือนในหนังปีศาจไหมนี่ เหมือนในหนังทิวเดย์ไหม เหมือนไหม เหมือนไหม เหมือนหนังทิวเดย์ไหม มันมี ฟักทองใหญ่ นี่ ไปกลับกันดีกว่า สายละกลับกันดีกว่า ไหมครับวันนี้ น้องเฟิร์นก็มาเที่ยวงาน เกษตรม.อุบลใช่ไหมลูก นี่บ๊ายบายเพื่อนหน่อยเพื่อนจะจบคลิปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย